กับสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพามาทำไกยิงหนังสติ๊กนะครับ ที่ทำแบบง่ายๆที่ทำแบบบ้านๆนะครับ แต่ใช้งานได้จริงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาทำไกยิงหนังสติ๊กนะครับ เป็นไกล้มลุกนะครับ ที่ทำแบบง่ายๆ แต่ใช้งานได้จริงนะครับ จากนั้นก็จะมาขึ้นสายให้ดูกันเลยนะครับ ก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับ เป็นไก ล้มลุกที่ยิงง่ายๆนะครับ ครับต่อมาผมก็จะพามาดูวิธีการทำไกยิงหนังสติ๊กนะครับ ที่ทำแบบง่ายๆ ที่ทำแบบบ้านๆนะครับ แต่ใช้งานได้จริง จากนั้นก็ไปดูขั้นตอนการทำว่ามีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับ จากนั้นผมก็ได้ พี วี ซี แบนๆมาสองแผ่นนะครับ หนาประมาณครึ่งเซนนะครับ เพื่อที่จะมาวาดแบบรูปไก ยิงหนังสติ๊กนะครับ ครับหลังจาก วาดแบบออกมาเสร็จนะครับ ก็จะมาทำการ ตัดนะครับ แล้วก็จะใช้หินเจียนะครับ เป็นการตัดปรับแต่งนะครับ เป็นรูปตัวไก ยิงหนังสติ๊กนะครับ เป็นรูปลั่นไกยิงหนังสติ๊กนะครับ ครับหลังจากที่ใช้หินเจียตัดปรับแต่งเสร็จก็จะได้รูปไกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะ มาทำการ ตัดปรับแต่งรูปตัว ไกอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่ใช้หินเจียนะครับ ตัดปรับแต่งเสร็จก็จะได้ รูปทรงออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นตัวล้มลุกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว ลั่นไกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมามาร์กจุดนะครับเพื่อที่จะเจาะรูนะครับ ใส่ยึดกับตัวไม้ ยิงหนังสติ๊กนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้สว่านนะครับทำการเจาะรูนะครับ ตัวลั่นไกกับตัวล้มลุกนะครับ หลังจากที่ใช้สว่านเจาะเสร็จก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับตัวลั่นไกก็เจาะสองรูแล้วก็ตัวล้มลุกก็เจาะสองรูนะครับ จากนั้นเราก็จะไปทำการวัดกับไม้นะครับเพื่อที่จะ เจาะรูนะครับเพื่อที่จะเจาะรูใส่ตัวไกเข้าไปได้นะครับ จากนั้นเราก็จะมามาร์กจุดนะครับมาร์กจุดเพื่อที่จะใช้สว่านเจาะนำร่องแล้วก็ใช้ เหล็กสกัดไม้ออกนะครับ เราก็จะใช้สว่านเจาะนำร่องก่อนนะครับเพื่อที่เป็นรูทะลุด้านล่างเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาใช้เหล็กนะครับสกัดเอาไม้ออกนะครับหรือเคาะ เอาไม้ออกมานะครับเพื่อที่จะเอาไก ยิงหนังสติ๊กเข้าไปได้นะครับ ครับหลังจากที่เราใช้เหล็ก สกัดไม้เศษไม้ออกนะครับก็ จะมาทำเป็นรูปกล่องไกนะครับเพื่อที่จะเอาไกยิงหนังสติ๊กเข้าไปได้นะครับ ก็จะได้มารูปทรงประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะ เอากระดาษทรายนะครับขัดสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้มันเรียบๆนะครับเพื่อที่จะเอา ไกยิงหนังสติ๊กเข้าใส่ได้นะครับ ครับหลังจากที่เราใช้กระดาษทรายขัดเสร็จก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับเป็นกล่องไกพร้อมที่จะใช้งานนะครับ ต่อมาเราก็จะมาใช้สว่านนะครับเจาะรูเพื่อที่จะยึดตัวไกใส่ตัว ยิงหนังสติ๊กนะครับ ครับหลังจากที่เจาะรูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาตัวไกนะครับ ใส่ยึดกับไม้นะครับ แต่จะใส่ข้างนอกนะครับ เพื่อจะให้ดูระบบการทำงานนะครับของไกล้มลุกนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะใช้ตะปูนะครับ ยึดตัวไกใส่ตัวไม้ยิงหนังสติ๊กนะครับ จากนั้นเราก็จะมาลองลั่นไกให้ดูเลยนะครับ ระบบการทำงานของไกล้มลุกนะครับ ก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับ ครับระบบการทำงานของไกล้มลุกก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ส่วนสปริงผมก็ใช้หนังยางนะครับ ใช้แทนสปริงก็ถือว่าใช้ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับไกยิงหนังสติ๊กนะครับ ครับต่อมาเราก็จะมาทำการประกอบตัวชุดไกยิงหนังสติ๊กนะครับ ก็เป็นชุดไกล้มลุกนะครับ ใส่กับตัวไม้เลยนะครับ ส่วนเหล็กตัวกั้นกลางยึดระหว่างไกใส่กับตัวไม้ผมก็ใช้เป็นตะปูนะครับ ใช้เป็นตะปูสองนะครับ ครับส่วนตัวที่ใช้ยึดตะปูใส่กับไม้หรือล็อกตะปูใส่กับไม้ผมก็ใช้เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติก มาสวมใส่ตะปูนะครับ เพื่อกันตะปูถอยออกนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาลองลั่นไกให้ดูนะครับ ก็ระบบการทำงานของเขาอยู่ข้างในก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ครับจากนั้นก็จะมาลองขึ้นสายใส่ลองดูเลยนะครับ เวลาทำงานจริงก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับไกยิงหนังสติ๊กนะครับ ครับหลังจากประกอบเสร็จก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับ สำหรับไกยิงหนังสติ๊ก ที่ทำแบบง่ายๆที่ทำแบบบ้านๆนะครับ แต่ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ถือว่า ทำแบบง่ายๆนะครับสำหรับรอบนี้ก็เป็นไกล้มลุกนะครับ จากนั้นเราก็จะมาลั่นไกลองดูระบบการทำงานของเขานะครับ ก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับ ครับต่อมาก็จะมาลองขึ้นเส้น หนังยางสติ๊ก ใส่ลองดูเลยนะครับ เพื่อเวลาใช้งานจริงก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ใส่ลูกเลยนะครับใช้เป็นลูกแก้วนะครับในการเทส ทดสอบนะครับ ก็จะได้รูปทรงอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับลูก จากนั้นเราก็จะมาลั่นไกลองดูเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับไกยิงหนังสติ๊กนะครับเป็นไกล้มลุกนะครับสำหรับรอบนี้ก็ ทำไกล้มลุกทำแบบง่ายๆนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะมาขึ้นสายให้ดูอีกรอบนะครับ เวลา ใช้งานจริงก็ สายก็อยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ลูกใส่ลงไปนะครับก็เป็นลูกแก้วนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาลองลั่นไกดูนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับไกยิงหนังสติ๊กนะครับที่ทำแบบง่ายๆนะครับ ต่อมาเราก็จะมาขึ้นสายให้ดูอีกรอบนะครับเวลา ทำงานของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกที่ใช้ยิงได้ก็เป็นลูกแก้วแล้วก็ก้อนหินก็สามารถยิงได้นะครับแล้วก็ลูกเหล็กแปดมิลก็สามารถยิงได้นะครับ สำหรับไกยิงหนังสติ๊กเป็นไกล้มลุกที่ทำแบบง่ายๆทำแบบบ้านๆนะครับสำหรับรอบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องขวัญชัยแอทหนึ่งศูนย์หนึ่ง Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม